โอเคผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนจำรับน้องไหนที่อยากได้ ID นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่ในเว็บนี้เลยนะทุกคน ก็สำหรับน้องไหนนะที่อยากได้โค้ดนะผมเดี๋ยวเราพาไปดูโค้ดนะผมเดี๋ยวไปหาพร้อมกันนะครับทุกคนก็ โอเคก่อนอื่นเราต้องสมัครกันก่อนนะครับผมทางด้านบนจะเป็น user นะครับผมแล้วที่สองจะเป็นรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็สมัครสมาชิกเลยนะครับ พอกดสมัครสมาชิกไปเป็นที่เรียบร้อยนะผมก็เข้ามาตรงนี้นะผมก็โปรโมชั่นพิเศษนะผมเติมเงินครบ299นะผมจะได้เครดิตคูณ2นะครับทุกคนก็นะครับผมไป เดี๋ยวเราไปดูนะผมว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะทุกคนก็เหมือนเดิมนะผมสำหรับ ID นะผมอยากได้ ID ไหนนะผมก็จัด ID นั้นเลยนะครับทุกคนก็นะครับผมตอนนี้นะผมมี ID หัวค่าหมวก F นะผมโคตรรวยนะครับผมแล้วก็ของอื่นๆอีกนะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนนี่ฮะ ประมาณนี้เลยนะผมชอบไหนก็จัดมานะทุกคน ส่วนนะผมสำหรับวิธีการเติมเพชรเอ้ยไม่ใช่เติมเพชร วิธีการเติมโค้ดนะผมก็วิธีเติมโค้ดเนี่ยผมด้านบนนี่ครับผมแล้วก็ ใส่รหัสตามพี่ได้เลยนะทุกคนนี่ฮะ โอเค นี่ครับใส่โค้ดตามพี่ได้เลยครับผม DID 7479ครับผม DID 7479ครับผม โอเคทุกคนพี่ได้100นะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนโอเค ไปครับ นี่ฮะ สำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้นะผมก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนใครที่ได้ไม่ถึง100นะผมหรือจะถึงอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แนะนำนะผมเติม ไปก่อนนะทุกคนก็แนววิธีการเติมเงินก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนใครที่เติมไม่เป็นก็ดูคลิปตรงนี้แล้วก็ลิงก์ไว้ใต้นี้ก็จบอีกครับผม โอเคแต่ว่าเรามี100นะผมเราสามารถซื้ออะไรก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะ มาเอาเป็น ID หมวก F แล้วกันนะทุกคน นี่ฮะ ไปครับทุกคนฮะ โอเคครับทุกคนนะก็นี่ครับผมก็อยู่ หน้าอันนี้เลยทุกคนก็ได้มาแล้วครับผมสำหรับ ID หมวก F นะทุกคนนี่ครับผมก็จะเป็น ID password แล้วก็ ID นี้เชื่อมเฟซนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ามันได้จริงหรือเปล่านะทุกคนไปดูกันเลยครับ ไป โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID ไปเรียบร้อยครับผมนี่ครับหมวก F ครับทุกคนมีหมวก F ก้านทองนะผมแล้วก็มีหมัดเลเวล5นะทุกคนดูดิ หมัดเลเวล5ครับทุกคนนะและอย่างตึงอะทุกคนดูดิทุกคนแล้วก็นี่ครับผมนี่เป็นท่าหมัดนะครับทุกคนนะ โคตรตึงอะทุกคนดูดิ โคตรตึงครับทุกคนตีหัวกูแยะเอา เนี่ยผมแล้วก็มีท่าวิ่งด้วยนะผมท่าถือเงินวิ่งนะผมเป็นของจราชน นะครับผมแล้วก็มีหมัดนะครับผม หมัด up level นะครับผมเลเวล5นะครับ ก็ประมาณนี้นะผมมีกล้ามทองมีกางเกง red light ด้วยนะทุกคน ก็กล้ามทองก็ โอ้โห ถ้ามีปากลาวาก็มีนะทุกคนประมาณนี้ผมก็สำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะเดี๋ยวอย่าทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนขอตัวไปแอปกันแล้วกันเนาะ